อุทยานโต้ทรายสก๊อตทุกประเด็น ยันไม่มีการใช้แรงงานเด็กชาวมอแกนบนเกาะสุรินทร์หลายคนติดตามแล้วก็สนใจประเด็นนี้กันอยู่นะคะเราก็ต่อเนื่องกันมาจากกรณีคุณทรายสก๊อตนักอนุรักษ์คนดังโพสต์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิความเป็นมนุษย์ของชาวมอแกนหลังเคยพบเห็นบางบริษัททัวร์ใช้แรงงานเด็กชาวมอแกนบนเกาะสุรินทร์จนทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัดและหลีกเลี่ยงที่จะกลับไปที่อุทยานหมู่เกาะสุรินทร์คุณทรายสก๊อตก็เล่าไว้ยาวเลยนะคะแล้วก็มีกระแสกันเพราะว่าคนก็แสดงความคิดเห็นกันมากมายจนกระทั่งมาวันนี้มีรายงานว่านายเกรียงไกรเพาะเจริญหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงาได้ชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างละเอียด ตอบโต้ประเด็นที่ถูกกล่าวถึงในการโพสต์ของคุณทรายทรายเมอร์แมนเผยแพร่เมื่อ สี่ พฤษภาคมนะบอกว่าทำให้สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนในหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการดูแลชาวไทยมอแกนและการบริหารจัดการภายในอุทยาน นายเกรียงไกรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ อธิบายละเอียดเลยค่ะห้าประเด็นหลัก หนึ่ง การตั้งถิ่นฐานและการดูแลชาวมอแกนหัวหน้าอุทยานยืนยันว่าการย้ายชาวมอแกนจากวิถีชีวิตดั้งเดิมบนเรือกระบางมาตั้งถิ่นฐานถาวรที่อ่าวบอนใหญ่เกาะสุรินทร์ใต้ภายหลังเหตุการณ์สึนามิเป็นไปเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนโดยมีหน่วยงานราชการหลายภาคส่วนเข้ามาดูแลทั้งด้านการศึกษาผ่านศูนย์การเรียนรู้กศน.ซึ่งมีครูประจำสี่อัตราและด้านสาธารณสุขผ่านศูนย์สาธารณสุขมูลฐานที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดทั้งปีไม่ใช่การทอดทิ้งแต่อย่างใด ข้อสอง ข้อกล่าวหาเรื่องการใช้แรงงานเด็กหัวหน้าอุทยานนายเกรียงไกรปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อย่างสิ้นเชิงชี้แจงว่าอุทยานมีการจ้างงานชาวมอแกนที่เป็นผู้ใหญ่เท่านั้นค่าจ้างวันละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับการทำงานประมาณวันละ ห้า ชั่วโมงพร้อมอาหารเช้าและกลางวันซึ่งผู้ถูกจ้างสามารถนำอาหารกลับบ้านได้ด้วยส่วนกรณีที่บริษัททัวร์มีการจ้างชาวมอแกนผู้ใหญ่ในอัตราเงินเดือน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไม่รวมทิป ภาพเด็กที่ปรากฏเป็นการติดตามผู้ปกครองมาไม่ใช่การจ้างงานเด็กอุทยานยังดูแลเรื่องอาหารเช้าและเที่ยงแก่เด็กๆที่ติดตามผู้ปกครองมาเหล่านี้ด้วยและทางบริษัททัวร์ก็ยืนยันเช่นกันว่าไม่มีนโยบายจ้างหรือใช้แรงงานเด็ก ข้อชี้แจงข้อที่สามประเด็นการไม่ช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตหัวหน้าอุทยานเปิดเผยว่าได้มีการประสานงานกับนายตะวันกล้าทะเลซึ่งเป็นทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและญาติของผู้เสียชีวิตแล้วนายตะวันแจ้งว่าได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายศพและจัดการเอกสารต่างๆด้วยตนเองโดยใช้เรือส่วนตัวและไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากทางอุทยานเนื่องจากเห็นว่าสามารถจัดการได้เอง ข้อชี้แจงข้อที่สี่ข้อกล่าวหาบังคับเด็กชายถอดเสื้อถ่ายรูปนายเกรียงไกรบอกว่าจากการตรวจสอบกับบริษัททัวร์ที่เกี่ยวข้องไม่พบว่ามีการบังคับให้เด็กชายชาวมอแกนถอดเสื้อเพื่อถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวหญิงแต่อย่างใดการที่ผู้ชายชาวมอแกนไม่ว่าจะเป็นคนขับเรือหรือผู้ดูแลนักท่องเที่ยวถอดเสื้อหลังเสร็จสิ้นภารกิจทางน้ำถือเป็นวิถีปฏิบัติปกติไม่ได้มีเจตนาเพื่อการถ่ายรูปหรือถูกบังคับ แล้วก็ข้ออธิบายข้อชี้แจงข้อที่ห้าจากหัวหน้าอุทยานหมู่เกาะสุรินทร์นะกรณีการมาของคุณไซสกอตหัวหน้าอุทยานให้ข้อมูลว่าคุณไซสกอตและทีมงานได้แจ้งวัตถุประสงค์การเดินทางมาเมื่อวันที่ หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเพื่อสำรวจทรัพยากรใต้น้ำและเก็บขยะอย่างไรก็ตามมีการติดต่อเด็กชาวมอร์แกนสองคนโดยตรงเพื่อชวนไปทำกิจกรรมเก็บขยะใต้ทะเลแบบฟรีไดวิ่งเพื่อสร้างคอนเทนต์โดยไม่ได้แจ้งผ่านผู้ปกครองหรือทางอุทยานซึ่งเด็กทั้งสองไม่ได้รับค่าจ้างเป็นตัวเงินแต่ได้รับสิ่งของตอบแทนก็คือแว่นตากางเกงเสื้อคนละหนึ่งชุดแต่เมื่อถูกชวนอีกในวันถัดมาเด็กๆได้ปฏิเสธเนื่องจากความเหน็ดเหนื่อย คุณเกรียงไกรเพาะเจริญหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ย้ำว่าข้อมูลทั้งหมดที่ชี้แจงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่สามารถตรวจสอบได้อุทยานปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสและคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมเสมอมาการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอาจสร้างความเสียหายและก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างผู้กระทำการอาจเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายได้ ซึ่งการชี้แจงครั้งนี้ก็เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสาธารณชนและยืนยันถึงแนวทางการบริหารจัดการและการดูแลชุมชนชาวมอแกนของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ ก็ต้องออกมาชี้แจงนะจากก่อนหน้านี้ทางคุณไซสกอตนะคะได้โพสต์เล่าเรื่องสิทธิความเป็นมนุษย์ของชาวมอแกนว่าไปเห็นมาว่าบางบริษัททัวร์เนี่ยใช้แรงงานเด็กชาวมอแกนบนเกาะสุรินทร์คนไซเองก็บอกว่าอึดอัดแล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปที่หมู่เกาะสุรินทร์อีกเลยก็เลยเป็นประเด็นที่คนวิจารณ์กันเยอะทางโซเชียลจนกระทั่งมาเนี่ยแหละค่ะคุณเกรียงไกรเพาะเจริญหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงาจึงต้องอธิบายโดยละเอียดอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ